ออก้าทำไมเก่งจังลูกจะได้กินเร็วๆใช่ไหม ดูออก้าช่วยมา
อะไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ มาเห็ดลาบทอดแล้วนะจ๊ะ อยู่บ้านนะคะในบ้าน น้องออก้าจะช่วยมามีไหม
ใช่
โอ้ยอันดับแรกก็เอามือจุ่มน้ำมันนะ มาจะทอดนี่นะคะให้เบิ้ง ค่ะ เอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนะคะหัดติปั้น มือจุ่มน้ำมัน ปั้นเป็นวงกลมไว้ด้วยค่ะกีตาร์จะสอนเรื่องกดนะคะ กดอัตพีกดนะคะ เพราะว่า มันเร็วจริงๆค่ะสูตรนี้ กีตาร์ไม่ได้โม้นะคะ เอาปั้นคนลงไปทำไมค่ะ ปั้นแบบนี้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวให้เอาข้าวมาปั้นรอ หนูเช็ดชู่ลูกหนูเช็ดชู่ล้างมือเสร็จแล้วเอาเช็ดชู่อ่ะเดี๋ยวผ้าอ่ะเอาผ้าเช็ดผ้าเช็ดนี่เอาลงเช็ด
I like it.
คู่หุ่นไหวไหมน้องบาทหรือไหวก็สองคนนะคะ
I like it, Mama.
แต่พี่หากินนะคะเนี่ย
I like
ปั้นแบบนี้เอา
oh.
หนูทำไมไม่ทำให้ระเบียบเลยลูก ทำเสร็จแล้วต้องพับไว้แบบนี้โอ้โหหุ่นไหวไหมน้องพี่น้องเลย อันดับแรกนะคะทำแบบนี้ เอามาประมาณแบบนี้ลูกนี่ แล้วก็หมุนแบบนี้ด้วยค่ะพี่น้อง นี่ เอาไว้แบบนี้ วิกเตอร์อยากช่วยไหมลูก วิกเตอร์ทำให้กล้องดูหน่อยออสการ์ไหมล่ะน้องซื้อนี่ค่ะ ทำไม่เร็วเดี๋ยวไม่ทัน ไฟอย่าเอาแรงนะคะ เดี๋ยวมันใหม่ก่อนสุกนะคะ เดี๋ยวกีตาร์สอนวิธีกดนะคะพี่น้องกดตะหลิวจังไหน เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาปั้นนานนะคะ เราไม่
Another.
ไอ้เอามือจุ่มก่อนลูกไม่ใช่เอาลูกชิ้นจุ่มนี่อุ้ยวิกเตอร์ออสการ์ให้นานาดูหน่อยมันสวยขนาดไหนที่ออสการ์ทำทำไมเก่งจัง นี่นะคะ นี่ด้วยค่ะพี่น้อง นี่ เอาลงแบบนี้ก่อนเด้อค่ะ เอาลงก่อนเลยค่ะ
ไว้จัง
สวยจังครับพูดให้มีหางเสียงด้วย
ไว้จังครับ
เอาวางไว้แล้วกีตาร์จะทำแบบว่า พลิกขึ้นมาก่อนนะคะพี่น้อง ตะลิ้วของคือเป็นตะลิ้วโตใช่ไหมบ่อย นี่มันมีอันเหลือง อันเหลืองอันนี้นะคะ กดลงแบบนี้
มี
มันจะไม่แตกนะคะ ถ้าเราไปกด อันนี้เลยมันแตกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเหลืองแล้วก็กดเดี๋ยวกีตาร์ทำให้ดูใกล้ๆเด้ออันนี้เป็น ตัวอย่างไกลเฉยๆค่ะเนี่ยง่ายๆค่ะพี่น้องทำแบบนี้ แต่ตะลิ้วเราหากินไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ต้องซื้อใหม่นะเนี่ย นี่ค่ะพอมันเหลืองๆข้างบนแล้วก็กดนะพี่น้อง กดลงไปนะคะ ง่ายนะคะปั้นเป็นวงกลมไว้เฉยๆ มันจะได้สุกเร็วไม่ใช่อะไรหรอกในร้านอาหารเขาทำเป็นวงกลมค่ะบางเวลาข้างในมันไอ้นั่น มันข้างในมันไม่สุกนะคะ ถ้าเราชอบสุก แต่ถ้าคนชอบอะไรดิบๆเอาเป็นวงกลมด้วยพี่น้อง เรามีเด็กเราทำให้เด็กกินเราต้องสุขอนามัยมาก่อน <gasps> ออกก็ทำเก่งมากเลยทำไมเก่งจังลูก
น้ำมันต้นไหน
น้ำมันตอนปั้นลูกก่อนปั้นจุ่มนี้ก่อน ปั้นจะสีเดียวละ เดี๋ยวมาไปหาจานเนาะ วิกเตอร์อยากมาช่วยไหมลูก
I like it.
ต้องเรียนไม่เห็น
And my bra. And my bra.
ปั้นไว้พลังงานของเรา ต้องถิ่มข้างนอก เราจะใส่ไว้เรื่อยๆด้วยค่ะพี่น้อง เราก็ทำช่วยอย่างดีเลยอันหน่อยอันกี้กับมี่ อันน่ารักเหรอหนูทำใช้น่ารักเหรอลูก ทำไมเก่งจังไม่ใส่น่ารัก เดี๋ยวพี่ต้าจะ ตัดนะคะให้ดู นี่ค่ะ ลักษณะนะคะพี่น้องนี่ มันจะใช้ได้อยู่นะคะเนี่ย เร็วๆนะคะสูตรนี้ ปั้นเป็นวงกลมไว้เลย ถ้าใครไม่อยากให้สุกก็ไม่ต้องกดนะคะ กรอบนอกนุ่มในไม่ต้องกดนะคะแต่อันนี้กรอบเกิดหมด ไอ้เล็กหน่อยกินนะคะเราไม่ทำดิบนะคะ สุขภาพมาก่อนค่ะเลิกเหลือทีหลัง ออก้าทำไมเก่งจังหมดจะได้กินเร็วๆใช่ไหม ดูออก้า ผู้ใจดีนะตาไม่บอดรถตาบอดเลยนะถ้าน้ำมันโดน หนูอย่าโยนเข้าใจไหมหนูทำดีๆผู้ใจตายพี่น้องเอง เกิดมาเลยตัวนี้ คนอื่นเขาจะอยู่ลำบากกูอย่าทำอย่างนี้
มันสุกแล้ว
มันมีอันสุก
เตะเป็นอะไร
เดี๋ยวมาม่าทำเองอะน่าจะหิวเอานี่เอาข้าวเหนียวไปกิน
Yeah.
นั่งกินตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน นี่กินในจานนี่แหละเอาตัดปัญหา
อ๋อ
อร่อยไหม อร่อยกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะลาบทอด
น้ำ
เอาถามหาน้ำละบัดนี้ อันนั้นผ้าไว้เช็ดมือนะ วิกเตอร์เรียกวิกเตอร์สิลูก
วิกตอร์
เรียกอีก
วิกตอร์
เนี่ยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ทำอะไรคะลูก หลังจากเก็บมะละกอมาเหนื่อยเนาะเราก็มากินลาบทอดนะคะ อีแม่ลาบ
ก็
ลาบแล้วก็ทอดให้นะคะนี่ เออ นี่ เอาใส่อะไรเนี่ย เอาใส่จานตัวเองไหมหมาม่าให้รสชาติมันเป็นยังไง ยังไม่รู้เหรอเอากินกับข้าวเหนียวสิลูก วิกเตอร์ยิ้มสิ
แล้วก็ มั่งเลย
เอาใครยิ้มจะให้
แล้วก็มี
เอา
ก็
ใครยิ้มบ่อยจะให้ของเล่นใหม่
แล้วก็มี
แบ่งกันลูกแบ่งกันโอ้พี่น้องเอ้ยยังลาบทอดนะคะ อ่ะ เอา วิกเตอร์มีกี่คะแนนแล้วคุณโต
13
จะซื้ออะไรอยากได้อะไรอยากได้ลูกบอลใหม่ใช่ไหม ของอาดิดาส จะเอาอะไรลูกคิดหรือยัง นี่นะคะ เด็กๆชิมลาบทอดค่ะลาบทอดของเรานะคะ รอบมีหลายรอบนะคะ แบ่งๆกันไปเด้อจ้ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ อร่อยไหมออกกาเยี่ยมสิถ้าอร่อย เยี่ยม ยิ้มด้วยฉีกยิ้ม วันนี้มาม่าจะพาไปส่งผักนะออกกาแต่วิกเตอร์ไม่ได้ไปเพราะว่าวิกเตอร์ไป กับไอ้กลับบ้านมาก่อนแล้วป๊าป๊าไปรับกลับบ้านใช่ไหม เหลือแต่ออกกา เลิกเรียนโรงเรียนรัสเซีย6 โมงมาม่าจะพาไปต่อโอเคไหมออสการ์ ช่วยมาม่าเก่งมาก นี่นะคะ ให้เด็กหน่อยกินข้าวนะจ๊ะ เออ โอเคค่ะนี่กีตาร์ปั้นเสร็จแล้วนะคะกองของหยวกนี่นะคะพี่น้องแล้วก็จะเป็นการทอดนะคะ ขั้นตอนการทอดนะคะกีตาร์จะบอก ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เดินไปเก็บน้ำมัน1 กิโลเมตรนะคะแล้วก็กลับมานะคะนี่ โอเคเดี๋ยวให้เบิ้งอย่าสีเด้อค่ะ ให้มันเห็นมันนี่ขึ้นนะคะมันเลยไม่ค่อยเห็นอะไรนะจ๊ะ เปิดไฟแล้ว ถ้าพี่หากินข่อยง้อหมดนะคะพี่น้อง ไฟกลางๆเด้อ นี่อันนี้จะสอนวิธีกดเด้อพี่น้องกดจังไร อันนี้ใช้ได้กับทอดมันปลา ใช้ได้กับลาบทอด ในร้านอาหารใช่ไหมคะเขาจะนิยมทำเป็นวงกลมหรือไม่ก็ เหมือนหนาหน่อยเพราะว่าข้างในมันนุ่มนะคะแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบ ว่ามันไม่สุกนะคะ เหมือนชอบให้มันสุกๆเลยก็คือแบนเลยนะคะเรามี3เลเวล <laughs> นี่นะคะแต่เราจะกดให้ดูอันนี้ถ้าพี่หากินของเราไม่ผ่านมาตรฐาน UFO เลยนะคะนี่ พอข้างล่างนะคะมันเหลืองหน่อยนะคะแล้วพลิกขึ้นมานี่จ้ะ พลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะเหลืองๆหน่อย อันไหนเหลือง นี่นะคะพลิกขึ้นมาแบบนี้แล้วกีตาร์ใช้ทัพพีกดนะคะ คือเขาจะไม่แตกนะคะ เพราะว่าข้างล่างมันเคลือบไว้แล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะนี่ มันเหลืองแล้วนะคะกดเลย อันนี้เป็นวิธีกดนะจ๊ะพี่น้อง วิธีอันนี้เป็นสูตรนะคะสูตรของกีตาร์เองนะคะ บางคนชอบกลมก็ไม่ต้องกดนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะแต่กีตาร์ชอบแบนนะจ๊ะ เพราะว่ามัน อันนี้ สุกทั่วถึงก่อนนะคะ คือถ้าอยากนุ่มๆไม่ต้องสุกมากนะคะพี่น้อง แค่นี้นะคะ นะคะ ตักเลยค่ะพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในแน่เลยค่ะ นะคะแล้วก็เอาล็อตใหม่ลง นะคะ ทำให้ดูสองรอบด้วยพี่น้อง ช่วงนี้ยังไม่ได้ลงพริกยังไม่ได้ไป สอนเรื่องวิธีปลูกนะคะเอาวิธีกินก่อนละ น่าจะเหลืองแล้วอันนี้ลงก่อนเพื่อนจำได้ดี กดเลยนะคะ ไล่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องแบนมากนะคะ บางคนก็ชอบกลม อันนี้สูตรแบนนะคะนี่แล้วก็ตักขึ้นไปเลยนะคะ โย่ใบไกลใช่ไหม พี่น้องแม่มาเห็นนะคะ ง่ายค่ะง่าย มาดู เดี๋ยวมาดูสูตรกลมกันนะคะนี่ ร้านอาหารบางร้านนะคะเขาเอาแบบ กลม เลยนะคะ คือกลมอย่าใช้ไฟแรงเด้อพี่น้อง ถ้ากลมใช้ไฟแรงมันจะนั่น ไม่กว่าสุกนะคะ อันนี้ยังแรง ก็คือต้องพลิกนะคะเนี่ย มันจะกรอบนอกนุ่มในนะคะสูตรนี้ การทอดของเราก็มีหลายวิธีเนาะ อ๋อกาไปเรียกป๊าป๊ากินข้าวเราไป สูตรกลมนะคะพี่น้อง แล้วแต่คนชอบนะคะ มีแบนมีกลมเนาะ คนมักมาที่กัน นี่นะคะ เห็นไหมคะ ไปเรียกป๊าป๊ามาไป นี่พี่น้องไปสูตรกลมนะคะ เอาไปร่วมกันโหลดกัน เป็นไรตีกัน
สวัสดี
อ้าวตีกันไม่อีกแล้ว อันนี้กลม
ทำไม แดงจัง
หยิกแรงไปกวนอะไรเขา ห่อไห่มาอีกแล้ว
ก็ไม่รบกวนอะไร
ไม่รบกวนอะไรทำไมเขาต้องตีล่ะ ไม่มีหรอกมันต้องมีเหตุผล ใส่เหมือนนะครับพี่น้อง
คุณหมาปวด
เดี๋ยวมาม่าเป่า
ไม่เป่าไหน
เป่าไหนไหนมือ ไปหายแล้ว
ปวดตา
ใส่ยาด้วย
ปวดตา
ปวดตาปวดที่ปวดไรเนี่ยฉันว่าบาดเลย ทำไมปวดเยอะจังปกติให้ปวดอันเดียวก็พอแล้ว
แล้วก็ปวดท้อง
ปวดสองไม่ได้ลูกเลยหนึ่งคนปวดสองไม่ได้ ต้องปวดได้อันเดียว
ก็ปวดตาด้วย
ปวดตาด้วยไปหาหมอไหม เอ้าทำไมไม่ไปหาหมอล่ะบัด อันนี้เสร็จแล้วเดือดไปคุณ เอานี้เข้าจอแทนนะคะ เรียบร้อยนะคะสูตรกลม อันนี้กรอบนอกนุ่มในด้วยพี่น้อง นี่นะคะ ลาบทอดแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องสูตรแซ่บๆนะคะ มาได้จากกินข้าวแล้วกันนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วกีตาร์จะไปแพ็คผักต่อเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจนะคะ พี่น้อง ทั้งเฮ็ดกับข้าวทั้ง เลี้ยงลูกทั้งหลายแนวค่ะ บริการทุกระดับประทับใจนะคะ ไปส่งผักส่งหญ้าน้ำนะคะเก็บผักเก็บหญ้าโอเคค่ะขอบคุณหลายๆจ้า มาล้างช่วยมามา เร็ว ทำไมไม่อยากล้างช่วยมามีให้มันสะอาดสะอาดมา ไม่อยากช่วยทำงานเหรอ ถ้าออก้าไม่ทำงานออก้าจะทำอะไรลูก นี่นะคะมะละกอของกีตาร์นะคะ ต้องล้าง
จะเก็บสับปะรด
จะเก็บสับปะรดอะไรล่ะมันหมดแล้ว กีตาร์ต้องล้างให้มันสะอาดนะคะพี่น้อง ก่อนจะไปส่งร้านอาหารนะคะกีตาร์ก็ล้างก่อนเด้อ
อ่า เก็บ
ให้มันสะอาด ค่ะพี่น้องหลังจากเก็บผักมานะคะก็เตรียมตัวเข้ารถขนส่งอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นรถขนผักมานะคะ ส่วนรถขนส่งไปอีกคันนะคะพี่น้องนี่ ผักหน้าอ่างหยาส่งร้านอาหารนะคะนี่ บกฮุงนะคะ สาวหลอกสาวรสตะไคร้บกพริกนะจ๊ะมีพร้อมนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวกีตาร์จะขอตัวแพ็คเข้ารถขนส่งของเราอีกคันนะจ๊ะโอเคค่ะ เอาก็มาช่วยมาม่าส่งผักใช่ไหมนี่ เราคิดแต่หน่อยแหละค่ะพี่น้องมาส่งผักแต่อยู่นี่นะคะมีร้านอาหารไทยที่เอาประจำนะคะชื่อว่าร้านยิ้มสยามนะคะใครมาก็แวะได้ด้วยพี่น้อง เจ้าของร้านใจดีนะคะแล้วก็มีร้านนวด ชื่อว่าร้านอีหยังเกาะสักทองมัดศาสตร์นะคะนี่ เป็นสั่งผักดูดูค่ะพี่น้องก็มาเพิ่นก็ใจดี ให้เขาให้น้ำเล็กหน่อยน้ำค่ะ มาบางเทื่อเนาะ เอาก็จะไปหาใครลูก ฮะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้ตามมาเฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะร้านอาหารเป็นจังใดกะ สิพาเขาไปทายแถวๆหน้าร้านค่ะบ่ละลาบละล่วงคนดอกจ้ะ นี่นะคะนี่ ร้านเปิดใหม่ นี่เข้าซอยนี้ นี่คือซอยหากินตัวนี้ ออกกาช่วยมามีไหม ออกกา ช่วยมาม่าไหม ของเรานะคะนี่ นาร้านยิ้มนะคะพี่น้อง เอาพูดว่าเดี๋ยวเราไป โอ้ เดี๋ยวขอตัวไปส่งผักนะคะนี่ค่ะร้านนี้นะคะ ถ้าใครมาก็ดูโลโก้ไว้ดีๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ ไปส่งผักเพิ่นข้างในก่อนนะจ๊ะ กลับบ้านนะจ๊ะออกกา ออกกา ออสการ์ ออสการ์ดูให้ดูป๊าดหนูมาส่งผักหรือมาใส่บาตรนี่ มาบิณฑบาตเหรอไปไป ไม่ได้ของหลายแท้ ใส่กระเป๋าไหม